เราก็จะใส่น้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ข้าวคั่วหรือ ผงนัวนิดหน่อยแล้วก็น้ำปลาเนาะนะคะแล้วก็สดกินแกงง่วงแซ่บแซ่บหมู่บ้านนี่กินเบิด2ถ้วยแม่ จะเอาออกไปเลยมื้อเช้านี่ถ้วยนึงนะคะ เมื่อคืนก็มากินอีกรอบดึกอีกถ้วยนึงเนาะ เนี่ยถ้า40 บาทนี่ พูนผ้าถาดเลยเด้นี่พี่น้องแต่ว่าย่านกินบ่ทันเนาะเอามาไว้เพื่อเฮ็ดคลิปนั่นแหละนะคะแล้วก็เอาลงไปใน คลิปช็อตแล้วนะคะประมาณ3ถุงเนาะก็แต่ละภาพนั่นก็บ่ได้เกิน 400-500 ดอกพี่น้องนะคะ 1,000 ก็ทั้งยากอยู่ดอกแต่ว่ามีบังเอิญมีคลิปนั้นนะคะ ไปไฮไลท์เข้ามาเนาะแม่ถา ไปไฮไลท์เข้ามา อีก10 กว่านาทีเนาะนะคะพี่น้องนะคะก็จะลงไลฟ์เนาะนะคะไปไฮไลท์คลิปช็อต ตลกคลายเครียดมาเนาะคลิปที่น้องข้าวหอมกินไอติมนะคะ น้องข้าวหอมกินไอติมอยู่หน้าโรงเรียนเนาะแต่วันนั้นอ่ะเขาใส่ชุดลูกเสือเนาะแล้วก็ถ่ายใกล้หน่อยก็เหมือนจะเป็นเด็กโตเนาะนะคะลักษณะเหมือนเด็กโตไม่เหมือนเด็กเล็กๆเนาะนะคะแล้วเขานั่งกินไอติมแล้วเขาก็หันหน้ามาพอดีเราก็เลยถ่ายเนาะถ่ายคลิปสั้นประมาณ10 วิหรือ12 วินี่แหละนะคะ แล้วมีการพูดมาบอกว่าทำไมเธอผมแดงอะไรอย่างเงี้ยแม่เธอเป็นฝรั่งเหรอนั่นแหละยายหอมก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้มาลัยน้ำใจมาที่ให้ค่าไอติมค่าขนมน้องนั่นแหละนะคะ แล้วพอดีมีคนช่วยแชร์นะคะคลิปนั้นเนาะนะคะ ไม่รู้ว่าใครแชร์ให้เนาะนะคะได้หมื่นกว่านะคะหมื่นกว่าวิวนะคะมีคลิปเดียวตั้งแต่ผ่านตัวเอสมาเนาะนะคะ ที่เหลือๆก็มีคลิปละ500คลิปละ400กว่าหรือ 1,100 2,000 3,000นะคะแล้วก็มีสูงสุดก็ หมาตัวนึงมันงามมันสวยผิวขนมันสวยนะคะเป็นหมาหยุยไปกินน้ำอยู่หน้าร้านค้ายังหอมไปซื้อนมให้หลานก็เลยถ่ายเอาประมาณ10กว่าวิคือกัน12วินี่แหละนะคะภาพนั้นเนาะนะคะแล้วก็ลงคลิปว่า ทำเป็นแฮชแท็กมาแรงนะแม่ถาลงแฮชแท็กว่ามาแรงนะคะคลิปมาแรงกระแสแรงอะไรอย่างเงี้ย ตัวนั้นแหละได้ 3,000 นะคะแล้ว ที่อื่นๆก็ไม่เกินนี้เนาะนะคะบางทีก็จะมีคลิปตั้งแต่ผ่านตัวเอสมาเนี่ยผ่านยากนอกจากเราจะเข้าหลังบ้านเนาะนะคะ เราต้องช่วยกันทางหลังบ้านและก็หน้าไลฟ์บ่อยๆเนาะนะคะบางท่านสะดวกก็ไลฟ์บ่อยๆนะคะบางท่านบ่สะดวกก็เข้าหลังบ้านนะคะตอนนี้ยายหอมก็เลยปักหมุดตัวเองว่าจะทำงานยังไงให้มันสำเร็จผ่านไปเนาะนะคะ เนี่ยหลังจากยายหอมมานั่งทำอยู่อย่างนี้ยายหอมก็เลยบอกว่าเอา20 30 14ก็คือคนนี้ทำเป็นคนนี้จะเป็นวิดีโอเนาะมีวิดีโอยาวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ยาวเนาะนะคะ31วิเนาะ ของพี่วีนี่ก็แบตเครื่องร้อนพอดีก็ได้20วิ20นาทีนะคะพูดผิดอันนี้นาทีหมดเลยนะคะ20 30ดีกว่าที่เราจะทำแบบ5นาที10นาทีเนาะมันไม่คุ้มยายหอมคิดดูแล้วว่า จะไปได้ไม่เยอะก็จริงแต่เอาบ้านหนึ่งนะให้ได้20 30นาทีดีกว่า อย่างน้อยก็ได้มดกินน้ำได้ขบวนยาวนะคะคลิปแม่ไม่สวยไม่ปังไม่ปังแม่คลิปแม่ไม่ค่อยปังแม่ก็ไม่ได้ทำหน้าปก พี่ยูเขาแนะนำมาบอกว่าให้เรานะทำหน้าปกหน่อยเพื่อดึงดูดใจนะคะเขาอยากจะช่วยเรานะคะ ความหมายนะเขาอยากจะช่วยเราเนาะนะคะ อีก7 นาทีเด้อนะคะ อยากจะช่วยเราเพื่อให้พี่น้องเข้ามารับชมย้อนหลังบ้าง หรือดึงดูดใจแรงดึงดูดอะไรเข้ามาช่วยอะไร ของเรานะคะเขาอยากช่วยเรานั่นแหละนะคะ แล้วก็ เหมือนเขาเลยจะบอกเราว่าให้สลับวิวแม่หอมก็เลย หลังจากที่เขาสั่งมาก็ไปสลับวิวมันสำปะหลังบ้างเนาะแล้วก็ดอกบัวบ้างอย่างเงี้ยก็มีอยู่ 800 700 คนรับชมเนาะในไลฟ์สดนะคะทีละ50 นาทีเนาะนะคะประมาณนั้นหรือ1 ชั่วโมง แล้วบังเอิญวันนั้นอะไปถ่ายทอดต้นข้าวเนาะอากาศดีมากมากวันนั้นบ่ายสอง 3 โมงเย็นนะคะ ช่วงบ่าย3 โมงเย็นๆนี่แหละช่วงนั้นวันนั้นน้องข้าวหอมเขาเจ็บท้องแล้วเขาตอนเย็นๆเขาหายแล้วเลยไปฝากไว้ที่บ้านเนาะลูกชายเนาะนะคะ มีวันนั้นแหละนะคะ แม่ฟุกยังไงไม่รู้แหละได้ 2,300 คนรับชมเนาะนะคะ ก็ขอขอบคุณย้อนหลังด้วยนะคะ ถ้าเป็น คนรับชมเนาะนะคะ 2,000 กว่าแล้วชั่วโมงมันก็ขึ้นเป็น20 25 26 นาทีเนาะนะคะ ก็ได้เกือบ26 นาทีเนาะนะคะ มื้อนั้นเนาะนะคะ แล้ว เขาน่ะนะอยากให้เราน่ะสลับวิวในการถ่ายหรือไลฟ์สดนะคะ ไม่ใช่จะเอาแต่เดิมๆเนาะนะคะ แต่ว่าถ้าเราคือยายหอมไม่ค่อยเอาหน้าออก รู้อยู่แล้วว่าเราเขาคงจะรู้แหละว่าเราไม่เอาหน้าออกเนาะเขาก็เลยแบบ เหมือนกับเด้งข้อความขึ้นมาหน้าจอเวลาเราปิดไลฟ์ลงเขาก็จะบอกเราว่า ให้คุณใช้หน้าปกนะคะประมาณว่าถ้าไม่หน้าปกก็ สลับวิวประมาณนั้นเนาะนะคะ มันก็ได้ผลนะคะ ถ้าเราสลับวิวบ้างหรือทำหน้าปกเนาะนะคะ